สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะผวาหนักคลัสเตอร์ใหม่ติดแล้ว 50 ราย เสี่ยง 300 คลัสเตอร์ใหม่งานชาวกะเหรี่ยง เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่สุพรรณบุรี หลังพบผู้ติดโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง ศูนย์ปฏิบัติการโควิด -19 จังหวัดสุพรรณบุรีรายงานวันนี้ พบผู้ติดเพิ่ม 75 ราย รักษาอยู่ 583 ราย หายแล้ว 13,086 ราย ทั้งนี้ยังพบการแพร่กระจายเป็นกลุ่มก้อนที่ชุมชนหมู่ 2 ตำบลวังยาว อำเภอด่านช้าง สะสมรวม 66 ราย รายใหม่ 50 รายจากคลัสเตอร์งาน โดยที่อำเภอด่านช้างพบการแพร่กระจายโควิด -19 เป็นกลุ่มก้อน ศูนย์กลางการกระจายเกิดจากงานของเจ้าวัด โดยขณะนี้พบผู้ติดยืนยันแล้ว 50 รายพร้อมเร่งตรวจกลุ่มเสี่ยง ตรวจด้วยชุดตรวจ ATK อีก ขณะนี้ได้แยกกักตัวไว้ที่ศูนย์พักคอยเพื่อตรวจยืนยัน นอกจากนี้ยังมีผู้เสี่ยงสูงอีกเกือบ 300 ราย ด้านนายสิทธิศักดิ์ แย้มพรายพิรม นายอำเภอด่านช้างกล่าวว่า ได้รับรายงานถึงการพบการกระจายเป็นกลุ่มก้อนดังกล่าวแล้ว และออกมาตรการป้องกัน โดยให้นำผู้ติดยืนยันส่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ปิดหมู่บ้านที่พบผู้ติดโควิด -19 เพื่อแยกผู้สัมผัสเสี่ยงสูงร่วมบ้านและสั่งการให้ปูพรมตรวจเชิงรุกในพื้นที่ โดยนายชูชาติ กลิ่นสาคร สาธารณสุขอำเภอด่านช้าง เปิดเผยว่าจุดเริ่มต้นของการพบผู้ติดเป็นกลุ่มก้อนครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจาก พบหญิงรายหนึ่งซึ่งเป็นแม่ค้าออนไลน์สงสัยอาการตัวเอง จึงซื้อชุดตรวจ ATK มาตรวจด้วยตนเอง เมื่อพบผลเป็นบวกจึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่มาทำการตรวจซ้ำและตรวจผู้สัมผัสร่วมบ้าน ปรากฏว่าพบผู้ติดโควิด -19 เพิ่มอีก 15 ราย รวมเป็น 16 ราย จึงได้สอบสวนและตรวจด้วยชุด ATK จำนวน 300 ราย ซึ่งมีผลเป็นบวกทั้งสิ้น 29 ราย ขณะนี้แยกตัวไว้ที่ศูนย์พักคอยเพื่อตรวจยืนยันด้วยการ PT PCR ต่อไป โดยผู้ติดโควิด -19 ส่วนใหญ่เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านและร่วมงานของเจ้าวัด และส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งอยากเชิญชวนให้ประชาชนเร่งเข้ารับวัคซีนเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันเพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด -19 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamtopic.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ